ถึงป้ายแล้วนะครับ ตรงทาง ป้ายบอกทางเข้าสวนนะครับ ตอนนี้ เป็นเส้นทางของ ระหว่างอบต.กุดชุมนะครับ ไปบ้านหนองบอนนะครับ มีป้ายบอกสวนเรไรยินดีต้อนรับแล้วครับ เข้าไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเป็นสระบัวนะครับ ระหว่างทางที่ตามหาสวนเรไรนะครับ ยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเลย มาเจอสระบัวซะก่อน สวยงามดีผมก็เลย แวะเก็บภาพกันนะครับ สวยงามจริงครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามครับ วันนี้ ได้ ได้ยินข่าวล่ำลือมาหลายปีแล้วล่ะครับ ว่า สวนเรไรอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรแห่งนี้ เป็นที่แรกที่ทำผลิตทุเรียนในจังหวัดยโสธรได้นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อชื่ออย่างไรครับ
พอเลี้ยงครับ
พ่อเรียกดิ
ครับ
จังไหนคือเดี๋ยวไปเฮ็ดสวนผลไม้อยู่บ้านเฮานะครับ
ครับตั้งแต่ก่อนผมเป็นคนงานสวนทำงานสวนอยู่จันทบุรีครับ
อ๋อ
ทำงานสวน
ก็เลยได้ความรู้มาหลายๆอย่าง
ครับได้ความหูมาจากจันทบุรีตั้งแต่พศยี่สิบสองไปทำงานอยู่จันทบุรีครับ
ครับ ครับแล้ว ปลูกหยังเนี่ยครับอยู่สวนเฮามีพื้นที่เท่าใดแล้วปลูกหยังเนี่ยครับพ่อ
ส่วนมากกะส่วนใหญ่กะเงาะครับแล้วก็ส้มโอ สละ ส้มเขียวหวาน
ครับ
มะนาว แล้วก็มังคุดมีทุเรียนครับ
มังคุดนะครับ อ๋อทุเรียนนี่เนาะครับบ้านที่หลัง
ครับที่หลัง
ครับ ครับที่ซุมือนี่กระแสที่สำคัญเนี่ยนะครับกับเป็นเรื่องทุเรียนนะครับ เป็นทั่วประเทศเลยนี่ ที่นี่ ได้ข่าวว่าพ่อปลูกแล้วทุเรียนเป็นหน่วยอยู่ยโสธรนี่อยู่อำเภอกุดชุมนี่ ก็เลยสนใจครับมีที่เมียที่มาที่ไปอย่างไรครับจังได้เฮ็ดต้น
ทุเรียนบ่ครับแต่
ครับ
ที่มาที่ไปของทุเรียนก็คือผมทำงานอยู่จันทน์แหละครับได้กับเฒ่าแก่แนะนำว่าให้เอามาปลูกอีสานลองดู ผมเลยก็นำจริงพันธุ์มาบ่หลายหรอกครับทุเรียนห้าต้น
โอ้หาต้นนี้เนาะ
ห้าต้นครับที่ที่ปลูกได้ผลแล้วนี่ครับห้าต้น
ครับ
แต่ว่าห้าต้นก็ได้ผลครับได้ผล
ครับ
แล้วพอตอนนี้ผมก็เอามาลงอีกประมาณยี่สิบต้นก็
ครับ
ครับ
จักปีครับตอนนี้ต้นที่เป็นหน่วยนี่เขาเฮ็ดไว้
ประมาณสิบปีแล้วมั้งครับ
โอ้ เลี้ยงยากบ่ครับ
ก็มันก็ยากกลัวอยู่จันทบุรีครับมันยากกลัวเพราะว่า บ้านเฮานี่มันก็ร้อนจัด หนาวจัดมันเลยจะลำบากช่วงช่วงหน้าหนาวครับ
ถึงถึงเขาสิใส่สูตรเดียวกันกับอยู่จันทน์เลยนี่ก็บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ครับ
เราต้องต้องมาปรับปรุงมาศึกษาอีก
ครับครับมาศึกษาอีกเทียหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่มนิดๆน้อยๆอะครับ
ครับแล้วทุเรียนนี่มัน ให้ผลผลิตของเฮานี่มันได้ต้นละประมาณจักหน่วยครับ
ตอนนี้มันยังบ่ทันโตเต็มที่ก็ได้ประมาณสามสิบลูกอะครับ
อ๋อสามสิบลูกนะครับประมาณชีวิตจากต้นนะครับ
ครับ ห้าต้น
หาต้นในสามสิบลูก
ครับ แต่ก็แต่ละปีนี่มันก็บ่บ่บ่เสมอครับบางปีก็ดกบางปีก็
อืม
บ่ดกแล้วแต่อากาศครับ
ครับ
บางทีอากาศหนาวจัดมันก็บ่ค่อยจะติดดีปานใด
อ๋อเกี่ยวกับอากาศ
ครับ
ถ้าเมืองหนาวนี่เบิดสิทธิ์ที่สัน
ก็
น่าจะยากเนาะ
มันก็ น่าจะบ่เบิดอะครับที่เดียวก็จะมีอยู่บางบางทีมันก็อาจจะ
คัน คันว่าจีนอยากเฮ็ดแข่งไทยนี่แต่ว่าจีนเป็นเมืองหนาวนี่โอกาสยากเป็นบ่
โอ้ผมว่ายากเลย
ยากเขาต้องเขาต้องใส่วิชาวิทยายุทธใหม่เลย
หนาวนี่ยากนะ ครับครับ <laughs> แน่นอนล่ะครับช่วงนี้
คันจันคนไทยก็บ่ต้องเป็นห่วงปานใดเรื่องจังซี่เนาะ
ครับแน่นครับ
คันเป็นไปได้นะครับผมคิดว่ามันต้องเฮ็ดโรงเรือนปิดคุมอากาศ
ครับครับคุ้มอากาศอาจจะดีแต่
มันสิคุ้มค่าบ่
แต่แต่คุ้มค่าว่าคุ้มค่าผมก็บ่รู้ครับ
เราต้องเบิ่งอนาคตนะครับ
ครับแต่แต่ลองดูอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะ
แสดงว่าของไทยนี่ทุเรียนไทยยังไปได้อีกโดนเลยเนาะ
ทำไปได้โดนครับ
อยู่นี่เด็กขายหน่วยบ่ครับ หรือกินเองบ่
ก็ ขายหน่วยทุกปีก็มีคนมาจองอ่ะจองตั้งแต่เป็นดอกเลยล่ะไปครับ <laughs> ทุเรียนเนี่ยจะจองตั้งเป็นดอกเลยแต่ปีนี้จะแย่แน่เพราะว่าอากาศจะหนาวแล้วก็มีไรแดงมาแล้วผมก็บ่ใครมียาแบบว่ามาจากจันทร์น่ะเพราะว่าถ้าเขาจะไปเอายาจากจันทร์มันก็มาฉีดมาอย่างมันก็แบบว่ามันบ่มาก
อืม
เลยปล่อยตามมีตามเกิดช่วงนี้
ครับครับ
แต่ถ้าลงไปอีกก็ต้องบำรุงให้ดีจักหน่อยครับ
ครับผมครับ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับยังไงกะ มืออื่นมือหน้ามือหลังก็สิมาศึกษาต้นไม้อย่างอื่นนำแต่ว่ามือนี้เวลามีจำกัดนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ